สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์มานาค่ะ มานามาดูข้าวค่ะพี่น้องป๊าด งามงามพี่น้องเบิ้ง โอ้โห ข้าวเขียวเต็มทุ่งนาเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะป๊าดพี่น้องเบิ้ง ข้าวงามเป็นตะสะอ่อน โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เออเอาเอาเอา เก็บ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคมพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้คมพันธุ์มาดูข้าวในนาค่ะเขียวขจี น่าภูมิใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็ อันนี้นาดำค่ะ ที่ช่วยกันดำวันโน้นนะคะกำลังแตกกอ อุ้ย ไม่ใช่อุ้มท้องแล้วเนี่ยเนี่ยตั้งท้องแล้วค่ะพี่น้อง ป๊าด เข้ามันแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย เข้าตั้งท้องแล้วค่ะ อันนี้ก็สวยสวยเบิ้งค่ะพี่น้อง สดๆเลยค่ะ สวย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 ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องภูมิพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ สวยสดเลยค่ะ มาครูมาน้องอาครูเอามาให้ โอเคค่ะ ดู โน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  คุณฤทธิ์เดินหน้าไปเลย เดี๋ยวจะตามก้นไอ้วัวนี่แหละ คุณฤทธิ์ไปเลย เดี๋ยวจะเดินถ่ายวัวไปด้วย นี่ค่ะพี่น้อง เบิ้งวัว อ้าว ไปได้ไหมเนี่ย อึ๊บอ่า ไปค่ะ ไปค่ะ อันนี้วัวน้องสาวกับเรือหน้าแดงค่ะ ไอ้จับจับจับเชือกขึ้นสิลูก เอาเด็กๆ สวัสดีครับ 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 หน้าแดงสวัสดีค่ะ ไป ไล่งัวเข้าคอกค่ะพี่น้องค่ำแล้ว โอ้ ทั้งวัวทั้งคนเต็มไปหมดป๊าดเข้าพี่น้องงามงามอันนี้เข้าพี่สาวค่ะทางเนี้ย เข้าพี่สาว ทางโน้นก็เข้าพี่สาวเหมือนกันค่ะ แต่ฝั่งทางเนี้ยค่ะ ข้าวโคมพันธุ์ นี่ค่ะ ข้าวโคมพันธุ์อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนี่ ตรงนั้นก็จะเป็นข้าวนาดำนี่ค่ะ ข้าวนาดำ แต่เป็นมืดๆเนาะ นี่ค่ะ สวยสวย บริเวณเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่นา อ่าพี่สาวน้องสาวครูพันธุ์ค่ะ ของครูพันธุ์ด้วยค่ะพี่น้อง ป้านเบิ่งน้ำพี่น้อง ปีนี้น้ำเยอะมาก คุณอะ ไม่ต้องห่วงว่า จะไม่มีน้ำ โอ้ โอ้ยน้ำเยอะมากเลยค่ะ โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้าสวยสดงดงามเลยค่ะ ถ่ายมาฝากกับ ถ่ายมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ก็มาดูข้าวเขียวขจีเลยค่ะนี่ค่ะ สวยสดงดงามเลยค่ะ ขุมพันธุ์ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วนะคะขุมพันธุ์เกษียณอายุราชการแล้วค่ะ ปึ๊บ ทีนี้ก็จะมาทำไร่ทำนาทำสวน ดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ชัยภูมินะคะเด้อนี่ค่ะ แล้วก็ทำงานของ โครงการครุพัฒนาของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาค่ะ อบรมแล้วก็สอน ครูที่ยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพโมดูลที่ห้าค่ะ การใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ช่วยเหลือ งานของครุสภาด้วยค่ะ แล้วก็ส่งเสริมเพื่อนร่วมประกอบวิชาชีพให้มีใบประกอบวิชาชีพครู ก็คือ โมดูลที่ห้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยค่ะไปะ เราไปกันเถอะมืดแล้ว เสียงกบเสียงเขียดห้องค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ คือธรรมชาติบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ธรรมชาติบ้านเรา เสียงกบห้อง แอบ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 นี่ มืดแล้วค่ะ โอ้ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง คุมพันก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละค่ะ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน คุณพ่อคุณแม่ก็พาทำไร่ทำนา รู้สึกว่าบรรยากาศธรรมชาติมันสุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย นี่ค่ะ เพราะว่าทั้งชีวิตเราก็รับราชการเราเพิ่งมีเวลา ที่จะมาดื่มด่ำกับธรรมชาติ ที่สวยงามก็หลังเกษียณเนี่ยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ อุ้ยงามขนาดค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะอ้าวฝั่งนี้ก็เป็นข้าวเหมือนกันนะคะ เป็นข้าวคือกันนะคะพี่น้องนี่ ข้าวข้าวข้าว สวยงามเลยค่ะ ในน้ำมีในเปมีปลาในนามีข้าว บักสมหมอกับกำลังเป็นหน่วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะปะ ขึ้นไป ขึ้นไป อ่าสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะนี่ค่ะ ก็จีมืดได้จังน้อย ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากัน เป็นวิถีพอเพียงค่ะ อันนี้ก็เป็นบ่อปลา บ่อปลานี่ก็เป็นผักบอดแต่ว่ายังไม่ได้ลอกออก ผักตบชวา นี่ค่ะ ปลาหลายหลายด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย บ่อปลาพี่สาว บ่อปลาคูมพันนี้ยังไม่ได้ลอก ผักตบผักบอดออก โอ้มือ วัวน้องเตือนใจกับวัวน้อง อ่าน้องเตือนใจกับน้าแดงค่ะน้องสาวคูมพันมีกี่ตัวนะเซฟเซฟวัวน้าเตือนมีกี่ตัวลูก วัวน้าเตือนสิบห้าตัวเหรอ ค่ะประมาณนั้นนะคะสิบสี่สิบห้าตัว เยอะมากๆค่ะนี่ค่ะ งามงามค่ะเป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงทำไร่ทำนาทำสวนแล้วก็เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ค่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานี่ค่ะพี่น้อง ให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ